สวัสดีนะคะน้องๆ วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในหมวดสมาชิกในครอบครัวกันนะคะ จะมีใครบ้าง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
Family members.
พูดตามพี่นะคะ Family member.
Mother.
Mother แม่
Mother. Mother.
พูดตามพี่นะคะ Mother แม่
Father.
Father พ่อ
Father. Father.
พูดตามพี่นะคะ Father พ่อ
Sister.
Sister พี่สาว น้องสาว
Sister. Sister.
พูดตามพี่นะคะ Sister พี่สาว น้องสาว
Brother.
Brother พี่ชาย น้องชาย
Brother. Brother.
พูดตามพี่นะคะ Brother พี่ชาย น้องชาย
Baby.
Baby ทารก
Baby. Baby.
พูดตามพี่นะคะ Baby ทารก
Grandmother.
Grandmother ย่า ยาย
Grandmother. Grandmother.
พูดตามพี่นะคะ Grandmother ย่า ยาย
Grandfather.
Grandfather ปู่ ตา
Grandfather. Grandfather.
พูดตามพี่นะคะ Grandfather ปู่ ตา คนนี้คือใครเอ่ย
Father.
พูดตามพี่นะคะ Father พ่อ คนนี้คือใครเอ่ย
Baby.
พูดตามพี่นะคะ Baby ทารก